สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็วันอาทิตย์ 22 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับ ไททานิกมาจอดที่เนี่ย อยู่บ้านแดดออกนะครับผม มาถึงนี่ ก็เป็นเช่นนี้เลยครับ เราต้องมา ทำห้างก่อนที่มันจะมานะครับฝนนะครับ นู่นครับบนดอยนะฮะ ก็จะทำธุระอะไรเสร็จนะครับ ปลาชมอยู่แถวนี้ครับ เอ้ย ว่าจะไม่มาละ เดี๋ยวค่อยมาเอา ว่าจะไม่มาละ นากบเอาของมาฝากนะครับ ซ่อนไว้ มาเอาของด้วย ขาไปค่อยไปเอานะครับ ชุบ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  เรามีร่มนะครับ ร่มมาด้วย เดี๋ยวไปทำห้างก่อนที่มันจะมานะครับ ออกไม่ออกไม่ว่ากันนะครับ ขอทำห้างก่อนเนาะ โอ้โหบรรยากาศดูสิครับทั้งลม เดี๋ยวฝนคงจะมาแล้วครับ ขอขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ทำห้างไว้เรียบร้อยนะครับที่นั่งนะครับ นุ่มๆเลยแล้วก็ กางร่มโอเคนะครับ แต่ปืนยังไม่ได้ออกถุงนะครับ เห็นหนึ่งตัวแล้วครับตัวเล็กครับผมลอยตรงนี้ละ โอเค เราชมผลงานนะครับถ้าไม่ได้ก็แล้วไปนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันก็ไม่ให้อยู่แล้วนะฮะ เนาะโอเคน้ำใสๆครับผม แต่วันนี้มีเพื่อนๆมาแล้วครับนานาเขามาละ บอกว่าไม่ได้ตัวนะครับ ก็เราก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เวลามีน้อยนะครับผม เวลามีน้อยเนาะ ที่จริงมันก็ออกตอนเย็นอยู่แล้วฮะปลาที่นี่เนาะที่รู้ๆมานะครับที่ยิงมาเนี่ยฮะ ออกตอนเย็นเนาะ มันลอยตอนเย็น เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อแดงเลยนะฮะ วันอาทิตย์เนาะ สีแดง จะดูว่ามันจะ เป็นเช่นไรนะครับผม วันอาทิตย์สีแดงเลยสีแดงสดใส ก็มากับลูกดอกทำเองนะครับผมลูกดอก ทำแต่หัวพอกนะครับ นะครับ ทำเองใช้เองครับจะได้รู้นะครับ ว่า วิถีกระสุนจะเป็นเช่นไรนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวขอประกอบปืนก่อนนะครับ เมื่อกี้ผม ผูกตอนที่ผูกเปลเสร็จนะครับ ผูกที่นั่งเสร็จ ตัวใหญ่มาขึ้นใกล้ๆนี่เลยฮะนะครับประมาณปลายปืนนี่ฮะ นะฮะใกล้ๆนี่เลย ตัวใหญ่มาก มันเหมือนจะขึ้นมาดูว่า เสียงอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันลงไปแล้วตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ประกอบปืนยังไม่ได้ขึ้นอะไรสักอย่างเลยนะฮะ มาถึงแล้วต้องทำที่นั่งไว้ก่อนเนาะ กลัวฝนมาครับถ้าฝนมาเดี๋ยวเปียกหมด ก็คงต้องรอต่อไปนะครับผม อ้าวลงไปทางงาน ออกนู่นหาไกลๆนะฮะ ไซส์ก็ใหญ่พอสมควรครับ ใหญ่ของที่นี่นะครับ <laughs> แต่เล็กของหน้าน้านะครับ ที่อยู่ภาคกลางนะครับ ที่นี่มือปราบมันเยอะครับหน่วย sniper มันเยอะครับ มันออกไกลนะครับยิงยากครับเห็นแต่ตัวเล็กๆ โอ้ ออกนู่น ลองยิงดูครับ จะโดนหรือเปล่า โอ้ยข้าม นัดแรกก็ข้ามแล้วนะครับ เสียงเป็ดนะครับ ขนาดไกลนะครับ โอ้ย โดนหรือเปล่าครับ โอ้ย ช่อนใหญ่ครับ ตัวมันเริ่มเลยครับ โอ้ย โอ้ย โดนครับ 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 เอ้า ไปไหนละ เอ้า หลุดหรือเปล่า เอ้า โอ้ ช่อนใหญ่ครับ หลุดครับ เซ็งเลยครับ ตัวมันเริ่ม โดนแล้วนะครับ เฮ้ย เซ็งเลยครับผม เซ็งเลยครับ มันลากเข้าไปติดไอ้บัวนะครับ หลุดเลย โอ้ เซ็งเลยครับผม ยิงมั่วๆ ไปนะครับ น่าจะไม่โดนนะครับ ไม่โดนจริงๆ นะครับ อยู่ในน้ำเห็นแต่เงาๆ ลางๆ นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ของเย็นวันนี้ครับ มาแบบสั้นๆ นะครับ นะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะครับผม สวยมากครับผม สวยๆ เลย บรรยากาศโดยรอบนะครับผม นี่ครับ สวยเลยนะ รูปนี้สวยมากนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ขอถ่ายภาพนิ่งสักภาพหนึ่งนะครับ